สวัสดีครับ ผมเน Dn ตัวหนอนปูพื้นทวีทรัพย์รุ่งเรืองกิจนะครับ มาเจอกันในวันนี้ ผมกับทีมงาน Dn ตัวหนอนปูพื้นทวีทรัพย์รุ่งเรืองกิจ ซึ่งเป็นช่างอันดับหนึ่งของเรื่องการปูตัวหนอน การปรับหน้าดินนะครับ ก็จะมาช่วยให้บ้านของท่านได้มีความสะอาดเรียบร้อย และสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งทางเราได้ใส่ใจในทุกขั้นตอนในทุกวิธีการทำในทุกการเลือกสรรบล็อกตัวหนอน เพื่อจะเข้าหน้างานช่วยให้บ้านท่านมีความสวยงาม และพื้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมดูผลงานกันนะคะ
นะครับก็มาดูหน้างานที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่งานผลงานของ Dn ตัวหนอนของเราที่ได้เข้ามาทำนะครับเนี่ยตอนนี้ก็รอที่จะตบให้หน้าบล็อกตัวหนอนมันเรียบนะครับ แล้วก็ผมจะมาบอกเรื่องข้อดีข้อเสียของการปูบล็อกตัวหนอนปูพื้นนะครับ ข้อดีของบล็อกตัวหนอนปูพื้นก็คือจะทำให้บ้านของลูกค้านะครับ มีพื้นที่ที่กว้างยิ่งขึ้น เปลี่ยนจากที่แคบ เป็นมีพื้นที่ใช้สอยนะครับ แบบโมเดิร์นนะครับ แล้วก็ทันสมัย แล้วก็จะดูเรียบร้อยสะอาดตายิ่งขึ้น ข้อที่สองก็คือบล็อกตัวหนอน ถ้าสมมุติว่าน้ำฝนมันตกลงมานะครับ ก็ไม่เกินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ถ้าฝนตกเยอะๆก็ไม่เกินนั้น ก็จะทำให้น้ำฝนที่ตกลงมาแห้งลงไปตามพื้นนะครับ จะไม่เหมือนการเทบล็อกคอนการเทคอนกรีตนะครับ การเทคอนกรีตน้ำจะซึมลงไปใต้บล็อกตัวหนอนเองนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ ที่เป็นแบบฉบับของบล็อกตัวหนอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามบ้านของท่านก็จะมีลวดลายที่ท่านได้เลือกสรรได้หาซื้อมาจากเราหรือจากร้านอื่นที่เราจะได้เข้าไปปูหรือได้เข้าไปแก้ไขนะครับ ตามลวดลายนั้นๆ ข้อดีข้อที่สี่นะครับ ก็คือการแก้ปัญหาในการปูบล็อกตัวหนอนที่ปูไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เกิดมีการแก้ปัญหาหรือการอยากจะรื้อเพื่อทำการปูต้นไม้ลงไปในพื้นดินนะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งช่างเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการเทพื้นนะครับ ก็มันจะยากนิดนึงคือการต้องแยกนะครับ ต้องใช้คนต้องใช้เครื่องจักรนะครับ ในการทำในการแก้ปัญหาจุดนั้นๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เรามีความยากลำบากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ดีกว่าปูตัวหนอนเนี่ยมันที่บอกว่ามันเป็นข้อดีก็มันเป็นข้อดีอย่างนี้แหละครับ ข้อดีข้อที่ห้านะครับ เราสามารถ เลือกลายปูหรือ อาทาสีในบล็อกบนบล็อกตัวหนอนได้นะครับ ครับ มาดูกันเลยครับว่าความคิดเห็นของช่างใหญ่ของเรานะครับ ช่างโตนะครับของทีมงาน Dn ตัวหนอนของเราจะคิดยังไง มาเลยครับ มาเลยครับ โตมีความคิดเห็นอย่างไรให้กับลูกค้าที่เปิ้ลจะเข้ามาใช้บริการในห้อง
ความคิดเห็นของผมก็คือผมจะใส่ใจในทุกรายละเอียด ในทุกขั้นตอนในการทำงานครับ
อืม อืม
ผมจะทำออกมาให้ดีที่สุด
อืม แล้วเราเป็นไผ
ผมคือช่าง เราคือช่างเฉพาะทาง
อืม
ในการปูตัวหนอน
อืม
เราจะไม่แพ้ใครอยู่แล้วในภาคเหนือ
แน่นอน
แน่นอน
ครับ แน่นอนครับ ลูกค้าทุกท่าน อ่า ไว้ใจ เชื่อใจ และให้เราไปช่วยในการทำให้บ้านของท่าน หรือว่าพื้นที่ของท่าน ได้มีความสะอาดสวยงามเรียบร้อย ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ